เปิดพินัยกรรมชมพู่อารยาหลังแต่งสามีเขียนไว้ความจริงเฉลยร้อนฉ่าวงการบันเทิงในขณะนี้สำหรับคำใบ้สามีนางเอกดังแอบมีบ้านเล็กถึงขั้นส่งคนคอยไปตามรับส่งซึ่งหากพูดชื่อไปแล้วต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนโดยคำใบ้คือเอียงซ้ายพร้อมแฮชแท็กหนาวแสงนีออนซึ่งงานนี้หลายๆคนต่างเดากันว่าเป็นคู่รักหมื่นล้านชมพู่อารยาน็อตวิศรุตและต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตหลายคนลุ้นขอให้เรื่องดังกล่าวไม่ใช่ความจริงเป็นเพียงแค่การเดามั่วๆของชาวเน็ตเพราะหลายๆคนก็ไม่เชื่อที่ทางด้านน็อตวิศรุตเป็นคนเจ้าชู้อีกทางน็อตวิศรุตชมพู่อารยาเป็นคู่ที่น่ารักมากๆล่าสุดทางด้านเพจ โพลิพัส underscore จัด underscore ให้ได้ออกมาโพสต์รูปภาพชมพู่อารยาน็อตวิศรุตครั้งแรกหลังมีข่าวลือสายตามันหลอกกันไม่ได้จริงๆโดยเป็นภาพที่ทางด้านน็อตวิศรุตแอบมองภรรยาชมพู่อารยาด้วยสายตาที่คลั่งรักสุดๆไปเลยเรียกได้ว่าสยบข่าวลือต่างๆหมดสิ้นไม่นานมานี้แต่งงานใช้ชีวิตคู่สร้างครอบครัวร่วมกันมานานเจ็ดปีสำหรับคู่ของซุปตาสาวชมพู่อารยาและสามีนักกิจการตระกูลดังน็อตวิศรุตรังสีสิงหิพัฒน์จนตอนนี้มีพยานรักด้วยกันถึงสามคนพี่สายฟ้าพี่พายุและน้องเอมบิเกลส่วนกระแสข่าวลือข่าวเมาบ้านเล็กบ้านน้อยต่างๆก็ไม่สามารถเลื่อยขาเตียงของทั้งคู่ได้เพราะตลอดระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วเลือกรักไม่ผิดคนเพราะเป็นทั้งภรรยาและแม่ของลูกได้ดีไม่มีบกพร่องล่าสุดในรายการสามแซ่บน็อตวิศรุตยอมรับว่าทุกวันนี้ครอบครัวต้องมาเป็นอันดับหนึ่งแถมกิจการหมื่นล้านทำอยู่ตอนนี้ทั้งโรงงานผลิตและจัดจำหน่ายสายไฟฟ้าครบวงจรรวมถึงทรัพย์สินต่างๆก็มีการเขียนพินัยกรรมยกให้สีภรรยาสุดที่รักไปหมดแล้วถ้าผมเป็นอะไรไปทุกอย่างก็คือยกมอบให้กับชมพู่อารยาแต่เพียงผู้เดียวทุกอย่างที่เป็นของผมไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้นทั้งนี้นักกิจการหนุ่มยังบอกด้วยว่าหากวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นกระทันหันพินัยกรรมส่วนนี้ภรรยาก็จะสามารถเลี้ยงและดูแลลูกๆทั้งสามคนได้อย่างสบาย